สวัสดีเหล่าคอหนังผีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NKR ค่ะ และในคลิปนี้เราจะพาไปชมทีเซอร์ของหนังผีที่มีความเกี่ยวข้องกับการทำไสยศาสตร์ หนังมีชื่อเรื่องว่าของแขกจะเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ จะเห็นได้ว่าจากกระแสเนี่ยทำเอาหลายคนที่ชื่นชอบการดูหนังผีจะฮือฮากันเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ เพราะเป็นการนำความเชื่อทางศาสนา และความลี้ลับของทางสามจังหวัดชายแดนใต้มาถ่ายทอดเป็นหนังให้ได้ชมกัน โดยในเรื่องนี้ก็ได้นักแสดงนำชื่อดังหลายคนจากวงการบันเทิงไทยบ้านเรา อัคราลูคัส รับบทวิน อัญญรินทร์ธีราธนันพัฒน์รับบทจอย อมีนาพินิจรับบทนัสลิน มาริกาแพทย์เกียรติเจริญ รับบทหลิน สนธยาชิดมณี รับบทโต๊ะบอมอ ทิติพุ่มอ่อน รับบทโต๊ะอีแม ฮากึมดนภาวิจิตรรับบทชาติ และได้ผู้กำกับอย่างเกรียงไกรมนวิจิตรเป็นผู้กำกับที่เกิดและเติบโตในจังหวัดนราธิวาสมาถ่ายทอดเรื่องราวความเชื่อนี้ ของแขกหนังสยองขวัญที่ผูกเรื่องราวของไสยศาสตร์มนต์ดำกับความลี้ลับ เมื่อครอบครัวหนึ่งต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเจอกับสิ่งลี้ลับของหมอไสยศาสตร์ทางใต้ พวกเขาจะผ่านพ้นมันไปได้อย่างไร อะไรที่จะสู้กับมนต์ดำในครั้งนี้ได้ ต้องไปชมกันในโรงภาพยนตร์แล้วล่ะค่ะ ส่วนเรื่องย่อก็มีอยู่ว่าพ่อแม่ลูกครอบครัวหนึ่งที่ต้องลงไปทำงานราชการที่สามจังหวัดชายแดนใต้ แต่การเดินทางลงไปในครั้งนี้ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ต้องเจอกับสิ่งเร้นลับของหมอไสยศาสตร์ทางใต้ที่เรียกว่าโต๊ะบอมอหรือโต๊ะหมอแขกผู้ที่เคยทำพันธสัญญาไว้กับยินปีศาจร้าย เพื่อทำไสยศาสตร์ที่เรียกว่าของแขกที่หลายๆคนรู้ดีว่าเป็นไสยศาสตร์ที่รุนแรงที่สุดในบรรดาไสยศาสตร์ทั้งปวง ความโชคร้ายที่ครอบครัวนี้ได้ไปยุ่งเกี่ยวโดยไม่รู้ตัวทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความเร้นลับของปีศาจร้ายจอมโกหกหลอกลวงที่มาในหลากหลายรูปแบบเกินกว่าที่พวกเขาจะคาดคิดได้พ่อแม่ลูกครอบครัวที่เคยอบอุ่น จะผ่านพ้นมันไปได้อย่างไร อะไรที่จะสู้กับมนต์ดำในครั้งนี้ได้ ช่วยกันลุ้นและสวดภาวนาให้ทุกสิ่งทุกอย่างจบลงไปได้ด้วยดี ติดตามเรื่องราวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกวินาทีในของแขกแค่เห็นทีเซอร์ก็หลอนกันแล้วใช่ไหมคะ เตรียมพบกับความหลอนให้เต็มตาที่ทุกโรงภาพยนตร์ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ แล้วก็ขอฝากคลิปหน้าไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสปอยให้คนที่ไม่มีเวลาไปดูได้ชมกันค่ะ ก่อนจะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กันด้วยนะคะ